แล้วผมก็บอกว่าไอ้ไม่มีอะไรนั่นแหละคือความสมดุล ที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาแล้ว เช่นก็จะสูญเสียความสมดุล สูญเสียความสมดุลทางวิญญาณก็เกิดเป็นตัวกูของกูขึ้นมา สูญเสียความสมดุลทางจิตทาง mentality ก็เกิด nervous อะไร เกิดจิตยุ่งยิ่งขึ้นมา อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สูญเสียความสมดุลทางฟิสิกส์มันก็มีการบูดเบี้ยวของไอ้มิติต่างๆขึ้นมา ไม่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 งดงามเหมือนดอกบัวดอกที่มันสมบูรณ์สมดุล นั้นผมนั่งดูดอกบัวแล้วก็รู้สึกไอ้ความสมดุลอันนี้ แล้วก็รู้สึกว่าแม้เขาฉลาดมากเขาเอาดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของการตรัสรู้ของการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้านี่ไอ้คนนี้มันฉลาดมาก ผลทีแรกกี่พันปีมาแล้วก็ไม่รู้ ความสมดุล ในทางที่จะให้เกิดนั่นอย่างหนึ่ง ความสมดุลในทางที่จะไม่ให้อะไรเกิดขึ้นมาเลยนั่นอีกอย่างหนึ่ง ให้ความสมดุลที่เป็นนิพพานนะมันอยู่ในพวกที่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย พอมีอะไร ในลักษณะที่ไม่สมดุล ทางฝ่าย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 ธรรมะอันลึกซึ้งนี่แหละมันก็มีการเกิดขึ้น แล้วก็มีการตั้งอยู่แล้วก็มีการแตกดับ คือมีเกิดและมีตาย ซึ่งเป็นปัญหาของมนุษย์ทุกคน มนุษย์เรามีปัญหาเรื่องเกิดเรื่องตายคุณไปดูแล้วกัน ถึงปัญหาเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องเกิดเรื่องตาย เป็นความโง่หลายหลายหลายชั้นหลายหลายซับหลายหลายซ้อนมันจึงมีมองดูไปเป็นอย่างอื่น ว่าไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเกิดเรื่องตาย ถ้ามีปัญญาสมบูรณ์เมื่อไหร่จะเห็นว่าทุกอย่างมันมารวมอยู่ที่ไอ้ตัวกูของกูเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตาย ถ้าไม่มีตัวกูไม่มีอะไรเป็นฐานเป็นที่ตั้งของไอ้ความรู้สึก ยินดียินร้ายสุขทุกข์อะไรนะ มันเกิดขึ้นมาก็เกิดสำหรับเป็นทุกข์คือผิดปกติผิดธรรมชาติไม่สมดุลนั่น มันก็ต้องเป็นทุกข์ไปพอมันดับไปสู่สภาพเดิมของมัน มันก็สบาย ไม่มีทุกข์